โอเคสวัสดีครับ วันนี้วันที่ เท่าไหร่ตาลืมละอ๋อวันนี้วันที่ 14 นะครับ ตอนเวลาตี 5 16 นาทีกำลังเดินทางไปยังสนามบินบุรีรัมย์นะครับ จากสุรินทร์ไปสนามบินบุรีรัมย์โดยมี ตานะฮะไปส่งเป็นวันแรกของการเดินทางนะฮะการท่องเที่ยวในไทยในรอบ 2 ปี ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่สนามบินบุรีรัมย์เรียบร้อยแล้ว โดยมีคุณตาลุงซะมาส่งนะฮะ โอเค ต่อไปก็จะหาที่จอดรถตรงนี้นะ
ตรงนี้แหละหนูก็ลงตรงนี้
เขาไม่ให้จอด
เข้าไปเลยไงตาก็ไปอ่ะนะ
ตาไปเลยบ่
เออ
ไม่เอาเลยบ่
ไม่ได้อยู่
งั้นหอมก่อนนะหอมก่อนหอม เอาเลย โอเค ครับได้เลยครับ
ครับ อย่าลืมเอาของลง
โอเคครับ ไปละอย่าลืมกินนะที่ครับผมอย่าลืมกินนะที่ซื้อมานะ
เอาไปติด
ครับครับผมครับเอาดีครับ กำลังจะขึ้นเครื่องแล้ว ตอนนี้ผมก็เช็คอินเสร็จไปกินข้าวเสร็จก็ ตอนนี้กำลังรอเครื่องแต่ว่าจะไปรอที่ gate เลยตอนนี้มัน 11:40 แล้ว รอเกือบ4 ชั่วโมงเนี่ยกว่าจะได้ขึ้นเครื่อง นั่นแหละ ได้เวลาไปละ
And passengers seated in zone number
อยู่ที่ gate ละ
remain seated until the next
ต่อไปก็รออย่างเดียว
For passenger
เครื่องละ เจอกันสุราษฎร์รอบนี้ได้นั่งติดหน้าต่างจับ มาถึงแล้วสุราษฎร์โดยมีพี่นนท์มารับนะครับน้องการมีศัพท์อะไรเป็นกับพี่นนท์เหรอเขาเรียกพี่ถูกแล้วเนาะ
ต้องเรียกพี่นนท์ครับ
พี่นนท์ถูกแล้ว
เรียกพี่นนท์แต่ว่าก็น้องกายมีสิทธิ์เป็นหลาน
หลานพี่นนท์
หลานพี่นนท์
อ๋อ
ใช่ครับ
สำเนียงแต่ละพื้นที่ของภาคใต้มันจะไม่เหมือนกัน
ครับก็คือสำเนียงของแต่ละพื้นที่อ่ะมันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
เช่นเหมือนแบบ ถ้า ไปฝั่งสงขลามันก็จะเสียงก็จะเนินเนอซึ่งถ้าเหมือนชุมพรเนี่ยชุมพรมันก็จะแบ่งเป็นสามสำเนียง
สาม
ของพี่นนท์เนี่ยสำเนียงมันก็จะติดมาออกทาง สุราษฎร์
สุราษฎร์
ซึ่งถ้าเป็นในเมืองเนี่ยมันก็จะมีสำเนียงนึงซึ่ง สวี สวีอะไรพวกเนี้ย ในแต่ละพื้นที่มันก็จะไม่เหมือนกันเหมือนเช่นแบบเหมือนสมมติอะกระสอบ
กระสอบครับ
กระสอบก็คือมันทำเหมือนว่าภาคใต้อาจจะเรียกกระสอบ
ครับ
บางพื้นที่มันบางถนนเนี่ย ชุมพรละแม่เนี่ยก็จะเรียกกระสอบ
กระสอบ
สอบเฉยๆ
อ๋อครับ
สอบ
กระสอบ
แต่ว่าถ้าเมื่อว่าพอไปในพื้นที่มันบ้านแฟนพี่นนท์เนี่ย
ครับ
อยู่ชัยยา กระสอบเนี่ยเขาจะเรียกว่ากลง
ร่ง
กลงก็คือเนี่ยเมื่อที่พี่นนท์บอกในแต่ละพื้นที่ชื่อเรียกของแต่ละอย่างมันก็จะไม่เหมือนกันอีก
ครับครับ
ใช่ครับ นั่นแหละ
เออเท่มากเลย
ใช่เพราะว่าเหมือนการพูดเนี่ยแบบเหมือน
<laughs>
พี่นนท์เนี่ยก็จะได้ คลึงคลึงกึ่งกึ่งมาคงสงขลา พอพี่นนท์เนี่ยคือไปอยู่สงขลามา
อ๋อ ครับครับครับ
สายถึงทีนี้คือการ
แล้วพี่นนท์เกิดที่ไหนนะพี่นนท์
พี่นนท์เกิดชุมพรเลย
ชุมพร
เกิดชุมพรเลยแต่ว่าคือไปเรียนสงขลาไปอยู่สงขลามา6-7
ครับ
ปีไงซึ่งมันก็เลยทำให้แบบว่า
อ๋อ
สำเนียงที่ว่ามันแทนที่มันจะพูดแบบใต้จ๋าแบบทางโซนชุมพรเนี่ยมันก็จะเป็นแบบออกเนื้อๆนิดนึง
ครับครับ อ๋อ
สำเนียงคือการพูดของภาคคนใต้อ่ะเขาจะพูดสั้นๆไปแน่
ครับ เอาไปแน่อ๋อ
เออไปแน่เอออะไรมาเดียวใช้ซึ่งแบบ
ไปแน่ อันนี้ไปไหนภาษา
ใช่ก็ไปไหนไปที่ไหนถ้าภาคกลางก็ไปที่ไหน
ไปไหนไปแน่ไปแน่ ครับ
ภาคใต้ก็ไปแน่
ไปแน่
ไปไหนเล่า
อ๋อ
เออไปไหนเล่าก็คือมันจะมีคำซอย
ครับครับครับ
คำซอยเข้ามาเสริมแบบมันไปแน่ทำแร่ อยู่แน่
ทำได้ฮะ อยู่แน่
เออใช้สำเนียงของมันก็คือมันจะแทนแต่ว่ามันจะขยายความเมื่อที่เขาบอกว่า เขาชอบล้อเหมือนกับว่า คนเนื้อ
ครับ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 
เวลาไปไหนทีก็ ไปไหนเจ้า
อ๋อ อ๋ออ๋อที่มันจะ
ซึ่งแบบเออก็คือแบบเหมือนพอคนที่สร้าง
ครับครับ
ก็อาจจะสำเนียงนึงคนกลางไปที่ไหน
ครับครับครับ
พอคนใต้ไปแน่
ไปแน่ไปแน่
เออก็เหมือนแบบเขาบอกว่าถ้าเมื่อแบบคนใต้ขี่รถผ่านส่วนกันแบบเนี้ย
ครับครับ
คือคุยกันรู้เรื่องไงไปแน่
ไปแน่เอาเร็วเร็วเร็ว
ใช่ ไปแน่ ไปโน่
เออครับ
เออใช่ก็คือแบบมันอะไรถือว่าเขาบอกชอบสำเนียงคนใต้เออเหมือนเพื่อนผีมาจาก กรุงเทพเนี่ยชอบ
อ๋อ
ให้แบบชอบให้กูตายกับมันนะคือจะไม่ชอบให้แบบ
ครับครับครับ
มึง มึงไม่ต้องกระแดพูดกลางกับกูก็ได้อย่างเงี้ยเออกูตายไส้กูเลยอะไรแบบนั้นนะซึ่งผีเป็นคนชอบแบบ
ครับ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 
เพื่อนผีเวลามันมามันชอบพูดกลาง
ครับ
แต่สำเนียงแบบเหมือน
พยายามเป็นได้ป่ะ
กลางทองแดงอ่ะเออกลางทองแดงอ่ะ
อ๋อกลางทองแดง ครับครับ
คือถ้าเหมือนคนใต้พูดกลางอ่ะ
อืม
พูดกลางมันจะเป็นทองแดงก็คือเหมือนกับแบบ
ครับครับ
เออ ไปที่ไหน
ครับครับอ๋ออ๋ออ๋อมันจะมีขึ้นมานิดหนึ่ง
ใช่ก็เออแต่ว่าแบบเพลงที่มันจะมีเพลงตอนนี้ไงที่คนที่ไหนที่คนกรุงเทพอะไรแบบนั้นเออนั่นแหละ
ครับครับ ครับ ครับครับครับ
อะไรก็คือแบบเมื่อสำเนียงของแต่ละเพลงมันก็ไม่เหมือนกันใช่
แล้วทองแดงมันแปลว่าอะไรพี่หนุ่ม
ทองแดงในที่นี้ก็คือถ้าเมื่อคนใต้คือแบบมัน ทองแดงคือการแบบ ผสมมะ
อืมอืม
การ การผสมกัน
อ๋อ
เสียงทองแดงพูดทองแดงก็คือมันพูดผสม
ครับครับ ครับ
กลางกับใต้ พูดทองแดงทองแดงพลัด
ทองแดงพลัด
ทองแดงพลัดหมายถึงแบบ ไม่เอ้ยนะพูดกลางทองแดงพลัดแต่นะก็คือมันเป็นการโยกอ่ะแบบประมาณว่าพูดไม่ชัดจริงแล้วอยากจะพูดทองแดงพลัดอะไรแบบนั้นแน่
อ๋อ ครับ
คือทองแดงก็คือมันพูดภาษาใต้ผสมกับกลางอะไรแบบนั้นประมาณนั้นครับ
ครับครับครับเข้าใจเยอะเลย
ใช่
ตอนนี้ก็ถึงชายเลแล้วนะฮะ เรียกว่าพุมเรียงเป็นทะเลของ ฝั่งอ่าว Thai ข้อมูลจากพี่นนท์เมื่อกี้ ให้ดูบรรยากาศรอบข้างแล้วเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ได้สักพัก นั่งชิลสักพักก่อน ลมดีมากเลยจะบอกให้ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะไปรับแฟนของพี่นนท์แล้วก็จะเข้าเมือง ไป น่าจะไปตลาด ไปเอาของไปเก็บก่อนที่บ้านพี่นนท์แล้วก็ ไปตลาด สำหรับตอนเย็นนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปซื้อmemory card ด้วย นั่นแหละแล้วก็จะเปลี่ยนกล้องเดี๋ยวดูตรงนี้สิมันดูชิลมากเลยนะ ดูอะ โอเคไว้ไปเจอกันตอนไปตลาดตอนเย็นนี้ ตลาดกับพี่นนท์ครับ ก็พี่สัน ตลาดนี้ชื่อว่าอะไรนะพี่นนท์
ตลาดศาลเจ้าครับ
นั่นแหละ